ครับคราวนี้ก็มาถึงบทสรุปนะครับซึ่งทุกคนรอคอยหลังจากที่ดูรายละเอียดกันแล้วเนี่ยพอจะเข้าใจใช่ไหมครับพอจะทราบแล้วนะครับว่าถ้าต้องการให้มิเตอร์นะครับหมุนช้าลงนะครับหมุนเร็วขึ้นนะทุกคนคงไม่อยากจะได้ อยากจะได้หมุนช้าลงเพื่อตัวเลขตัวนี้ก็อ่านน้อยลงนะครับเสียค่าไฟน้อยลงก็ทำได้โดยการปรับสกรูตัวนี้ไปทางลบนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับ การที่ปรับสกรูตัวนี้มันก็จะไปปรับตำแหน่งของ แม่เหล็กถาวรก็คือ brake magnet ตัวนี้นะครับ มันจะขยับเข้ามามากขึ้น นะครับสนามแม่เหล็กของแม่เหล็กตัวนี้ก็จะมา เบรกหรือว่ามาหน่วงนะครับจานหมุนให้หมุนช้าลงกับ การปรับสกรูอีกตัวหนึ่งนะครับโดยที่เลื่อนสไลด์มาทางลบนะครับตัวนี้เลื่อนสไลด์มาทาง ทางลบนี่นะครับเลื่อนไปเนี่ยดันเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วก็ขันให้แน่นถ้าเลื่อนมาทางนี้จะบวกนะครับไม่เอานะครับเรามาเลื่อนมาทางนี้มันจะ ช้าลงนะครับ อันนี้ปรับให้ช้าลงอันนี้ก็คือสกรูสองตัวที่จะปรับความเร็ว นะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่าการที่จะปรับสกรูสองตัวนี้ได้ก็หมายถึงว่าต้องรื้อ มิเตอร์ตัวนี้ออกมาซึ่งผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมาย อย่าทำนะครับการแกะซีลตัดซีลตะกั่วนะครับงัดเปิดฝาหรือการปรับแต่งแก้ไขใดๆนะครับเป็นการละเมิดนะครับผิดกฎหมายนะครับส่วน บางท่านอาจจะบอกว่า ใช้แม่เหล็ก นะครับใช้แม่เหล็กดูด หรือบางคนบอกว่าตะแคงซ้ายตะแคงขวา อย่างนี้จะทำให้ช้าลงอันนี้ผม ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย ถึงแม้มันจะตะแคงในท่านี้ก็ดี ตะแคงในท่านี้ก็ดีสนามแม่เหล็กนะครับ มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มันก็แปรผันตามกระแส และแรงดันนะครับตัว คอยของมันนะครับ voltage coil กับ current coil ก็ยังมีกระแสไหล นะครับกระแสก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรสนามแม่เหล็กก็เหมือนเดิมการหมุนก็ก็คงจะต้องหมุนด้วยความเร็วเท่าเดิม นะครับ แต่ทีนี้มันอาจจะมีสนามแม่เหล็กโลกมาเกี่ยวข้องได้นะครับซึ่งมัน น้อยมากนะครับความแรงของสนามแม่เหล็กโลกนี่ก็คงจะน้อย นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการที่ เปลี่ยนท่าทางของมิเตอร์จะมีผลยังไงบ้างตัวนี้แต่ยังไงก็ตามนะครับมิเตอร์ตัวนี้ มิเตอร์ประเภทนี้การติดตั้งต้องอยู่ใน position หรือว่าในท่าทางตั้งฉากกับพื้นดินนะครับเวลาติดบนเสาก็อยู่ในท่าตั้งฉากนะครับไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาไม่คว่ำหน้าไม่หงายหลังนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีความมีการแนะนำให้เป็นความรู้เท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าได้อธิบายรายละเอียดรวมทั้ง กลไก นะครับ โดยโดยโดยสังเขปนะครับส่วนท่านที่สนใจว่าชิ้นส่วนแต่ละส่วนเนี่ยมันทำงานลักษณะแบบไหนนะครับก็ไปเปิดหาดูได้ใน YouTube นะครับ ส่วนสำหรับผมที่มาแนะนำวันนี้จะเน้นเฉพาะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างนะครับยังไงบ้างที่มีผลกับความเร็วของ จานหมุนนะครับความเร็วของมิเตอร์ ครับ ครับผมก็กราบสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ